อืม ข้างขวา ข้างขวามันลบเท่าไหร่ลบสองครับ ลบเกือบสององศาข้างขวา เฮ้ยบวก เฮ้ยติดลบ ลบสององศาครับเนี่ย มุม camber camber ข้างขวานะครับ เดี๋ยวข้างซ้าย มุม camber ซ้ายครับ โอเคนะอย่างนี้ได้อยู่ ข้างซ้ายหนึ่งองศาครับ ติดลบหนึ่งองศาข้างซ้าย แค่นี้ก็รู้แล้วกินยาง ข้างซ้ายหนึ่งองศาข้างขวาลบสององศา ข้างซ้ายลบหนึ่ง ลบหนึ่งองศาข้างซ้าย ข้างขวาเทสก่อนเดี๋ยวพลาด โตโยต้าไทเกอร์ test ใหม่ก่อนเดี๋ยวลืม ไม่ตรงเหรอ เดี๋ยวปรับใหม่ก่อน อืมศูนย์องศาละ ขายไป โอ้แก้ใหม่ครับ เออ ไม่ใช่วะเมื่อกี้วิเคราะห์ผิด เอาใหม่ เป็น ข้างซ้ายนี่ ข้างซ้ายบวก ข้างซ้ายเป็น camber บวกครับต้องเป็นต้องข้างซ้ายให้ลบหน่อย แต่มันก็อยู่ในเกณฑ์นิดเดียวข้างซ้ายได้อยู่ ข้างซ้ายได้ข้างขวาเดี๋ยวดู ข้างขวานะ อืม ข้างขวามันเท่าไหร่วะเนี่ยมองไม่เห็น เออข้างขวาก็ได้อยู่นิดเดียว ข้างขวาลบครับ ต้องให้ข้างขวาติดลบครับต้องให้บวกหน่อย ข้างขวาติดลบประมาณหนึ่งองศาต้องเอาแผ่นชิมออกสักแผ่นหนึ่งอะครับ นี่ข้างขวาติดลบ กินยางด้านในครับข้างขวานะมุม camber หาแบบง่ายๆครับ ไม่ยาก ใครก็ทำได้ ไม่มีก็ใช้ ระดับน้ำก่อสร้าง โตโยต้าไทเกอร์